ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ ลูกยิงตีเสมอของ Mason Greenwood ที่แตะหลบโซยุนชู แล้วตะบันยิงผ่านหน้าแคสเปอร์ชไมเคิลเสียบมุมเข้าเสาสองอย่างสวยงามนะครับ แม้เกมนี้แมนเชสเตอร์จะแพ้ไปแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าผลการแข่งขัน ก็เห็นจะเป็นรองเท้าที่เจ้าตัว Mason Greenwood ใส่ในเกมนัดนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว SK Phantom Phantom GT x เอส เค หรือ Skepta Boot Skepta คือใครนะฮะ Skepta เป็นพิธีกร นักร้อง แรปเปอร์ นักแต่งเพลง ชาวอังกฤษจากท็อตแนมนะทางตอนเหนือของลอนดอน เขาได้ออกแบบรองเท้าผ้าใบ Nike Air Max หลายรุ่นนะฮะสำหรับ Nike ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา Skepta เป็นศิลปินเพลงคนแรกที่ร่วมงานกับ Nike ในคอนเซปต์รองเท้าฟุตบอล ส่วนตัวผมไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับรองเท้าสตรีทมากนัก แล้วก็ Skepta ผมก็ไม่รู้จักนะ ต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าใครอยากรู้จัก Skepta มากขึ้นนะฮะเรามี Documentary นะฮะใต้ description นะครับ ชื่อใน YouTube ก็คือ Skepta Top Boy นะครับ เป็น Documentary เกี่ยวกับการทัวร์คอนเสิร์ตของ Skepta ผ่านไปเรื่องของ Skepta ต่อมาเรามาพูดถึงรองเท้าสตั๊ดของเราบ้างดีกว่า เจ้า SK Phantom นะ เป็น based on จาก Nike Phantom GT นะฮะ เป็น Special Edition หรือรุ่นพิเศษที่ทาง Nike ร่วมกันกับ Skepta แล้วก็สวมใส่โดย MasonGreenwood รองเท้าคู่นี้เลือกใช้สี University Red Black และ Silver นะฮะ เป็นแบบเดียวกันกับที่เห็นใน Skepta X Air Max Tailwind ห้า นะครับ โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์นะฮะ โดยส่วนใหญ่เป็นสีแดงตัดกับสีดำ พื้นรองเท้าชั้นนอกนะเป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับ ที่บริเวณส้นเท้านะมีลายกราฟิกสีน้ำเงิน แล้วก็โลโก้ เอส เค ที่แตกต่างจาก Phantom GT Original ในส่วนที่แตกต่างจาก Phantom GT ตัวปกติก็คือตัวอักษรด้านนอกที่ปกติแล้วเป็น Phantom GT เปลี่ยนเป็น Phantom เอส เค นั่นเอง คาดการณ์ว่า SK Phantom ใหม่เนี่ยครับจะวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ยูโรนะ แต่เรายังไม่ทราบว่าเปิดขายกี่คู่แล้วก็เข้าเมืองไทยหรือเปล่า ยังไงก็รอติดตามกันดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ คิดเห็นกันยังไงสำหรับ SK Phantom สีพิเศษที่ร่วมมือกันระหว่าง Nike x Skepta แล้วก็สวมใส่โดย MasonGreenwood ดาวรุ่งจาก Manchester United คิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ด้านล่างคอมเมนต์นี้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ